ถามเพิ่น
เข้าไปถามข้างหน้า
สบายดี
สบายดี
<laughs> ใส่มาน้อโอ้น้ำแหม
อู้น้ำเพิ่นดีเนาะ
สบายดี
ที่บ้านบ้านเฮาบ้านไตดำบ่
เออใต้ลำ
บ้านหยังแม่
หอยฮกแค่หอย
บ้านห้อยห้อยหกเอาค่อยสิไปอันสามหมื่นกับหนองเฮ็ดอะไปทางนี้ได้บ่
โอ้ไฟเรียบเมืองตะกะ
มันคอกไปคอกมาเนาะได้คือค่อยสิย่ามค่อยอยากมาเบิ่งเฮือนเพิ่นขอบใจเด้อเอ้ย
เข้าใจได้
เจ้าไปไปถ่ายไปไป
เออสบายดี
โอ้ยนี่บ้านเพิ่น
โอ้เรือนงามเนาะ
แม่นเฮือนงามไปไปไปเลาะไปเรื่อยๆก่อนเดี๋ยวค่อยแวะมีหลายเฮือนงาม บ้านไทยดำเขาที่งามที่สุดที่ค่อยเคยเห็น หลังคาเฮือนเพิ่นแข็งแรง
อ๋อเรือนมีแต่มีแต่
โอ้ยเอาเลาะไปตามหมู่บ้านได้ทั้งวันก็ต้องปิดเป็นหลักคนไทยดำเนี่ยขยัน ทุกบ้านมีผักกินมีตัวเป็ดกินตัวไก่กิน
สบายดี
สบายดี บ้านคนไทยเขาหน่อนี่หน่อค่อยกับคนไทยอยู่ลาวพุ่น มาย่ามบ้านคนไทย โอ้ย บ้านเพิ่นงามเนาะไปเรื่อยเดี๋ยวเจอหลังไหนพระเราค่อยเราค่อยทักเนาะมีหลายนี่ลำไยเพิ่นมีต้นกูต้นกูต้น
โอ้เรือนงามงาม
เอาที่เก่าที่สุด อันนั้น อันนั้นใหม่หาที่เก่าๆคักๆเลยนะเนี่ยที่มันเป็นดินขอคักๆโอ้ยงามเรื่อยๆไปเรื่อยๆแหละเจ้าอยู่นี่แต่สองมื้อเจ้าก็มาที่แล้วค่อยอยากพาเจ้ามานอนไปบอกไปเบิ่งก่อนเนาะค่อยสิไปลมดูบ้านไหนเขานอนนี่ว่างามบ่คักบ่ไปไปพูดถ้าไปบ้านสามหมื่นนะแล้วจะมีฟางมีอันมีอันวัวควายตอนแรกเนี่ยทุกบ้านจะมีฟางมีสวนผักเนาะที่บ้านเนี่ยก็ห้วยฮกจำไว้เด้อเดี๋ยวเขาจะใส่ความสามารถนอนบ้านนี้ นอนบ้านนั้นบ้านสามหมื่นก็ได้บ้านห้วยแฮดคุณก็ได้ บ้านเขาสร้างด้วยดินนะแดงแต่ได้เหรอนี่เก่าอะเนาะแค่ดินขออยู่เลยนี่ หลังคาจะเป็นดินขอสมเราเห็นที่บ้านลื้อนั่น
คือบ้านไตลื้อเนาะ
แมนอุ้ยต้องค่อยว่าไทยดำคือกว่าไทยลื้อไทยลื้อก็อีกแบบหนึ่งแต่เพิ่นก็งามคนละแบบ แข็งแรงเนาะอืมโอ้ย เป็นไปอยู่บ้านเขาซื้อก๊อปปี้ไปบ้านเขาเนาะลำไยก็หลายแต่ลำไยเพิ่นบ่แซ่บเขาเลาะขวานี่ไปบ่เออบ่ไปไปเข้าหมู่บ้านเขาเดี๋ยวมันสิมีทางเขาเช็ค GPS ได้
โอ้บ้านเพิ่นใหญ่อยู่เดะนี่
ดู อันนั้นบ้านแปลงเฮ็ดใหม่หลังคาจะใหม่ที่พาไปเบิ่งบ้านหลังคาเก่าๆก็ปิดก่อนหนึ่งช็อตเนาะ โอ้เดี๋ยวนี้บ่มีล่ะ
บ่มี
เดี๋ยวนี้เขียม
มีอ่ามีที่เจ้าเอ็นเอเอ็นขายชีเม็ด
แม่น หายเมิดล่ะเดี๋ยวนะมื้อนี้มัน
โอ้ย เงินเงินมันหารนี่เงินหยัดนี่
เงินยัดเงิน
เงินดาวนี่
หายากเนาะ
ขายเม็ด
หายเมิดอีแม่มีหลายบ่
หลายหือ
อีแม่มีเก็บไว้หลายบ่
เออเอ๊ะ
ตุ้มหูเพิ่นก็งามนี่
อันไหน
อันนี้ตุ้มหูแบบอันไทดำเฮาเนาะแม่เนาะ
บาง
เออค่อยขอถ่ายรูปเด้ออันนี้เป็นเป็นคำบ่
เป็น
เอ้ยแม่รวยนี่มีคำเนี่ย
อ่าขำก็ได้
เออ
đấyมันมันมันตกเอ็มเอ็มพูดđấy
เออนะ
อะอันนี้สิเฮ็ดหยังแม่เอาไปเฮ็ดสังเฮ็ดพี่สัง
Dạ.
เออ
Với là đàn cái kết nhạ
กวาด กวาดหญ้าเก็ดหญ้า
ờ đây đi
อ๋ออะหลานมาเก็ดหญ้าเขาจะให้หลานกวาดพื้น
มันมัน อันkết nhạ cái kết tòmมันจิ้ม
อันนี้อันนี้เอาไปแกงได้บ่
bức bê bức kèn này
อ๋อเขาจะฝึกหลานกวาดขี้หญ้า
ừ
เอออะอะอะเบิงนะ
đấy chia
เชี่ยเอาเชี่ย
มาเอาเร็ว
chia
อ๋อเด็กอืมอ๋อมีหลานจักคนแม่
nè
มีหลานจักคน
คน
คนเดียว
คนเดียว
เออสี่ แม่คุยไปเรื่อยเฮ็ดนาบ่แม่เฮ็ดนาบ่ไปดำนาบ่นี่ก็เงินนี่
không phải đâu
เงิน โอ้ มีคำเนี่ยแม่นี่รวยเนี่ยมีคำ เนี่ย
Khám khám mất tiền anh cái này
เออ
ờ, bàn tay
นี่ก็คำ
ờ, không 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 phải đâu bàn tay thôi
นี่เงิน โอ้หวานไตเท่านี้แหละใส่มาดนนะเนาะ
ừ mà
อีแม่ อีแม่จักปีแล้วนี่
em hả
เออ
thì là
เจ็ดสิบแปดสิบ
pet chi phả pet chi pet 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 chi phả
แปดสิบห้าโอ
แปดสิบห้า อู้
กินน่ะเตียนเนื้อเนื้อแค่เนื้อเลี้ยงอะ
อืม
เดือง
จะครบ จะครบแปดสิบห้าแข็งแรงเนาะ
mười mười bữa là hỏi pet
แปดเดือนหน้าเดือนแปดฮอด
hỏi pet mười mười bữa
เออ มวยเบื่อน แม่นบออีแม่อะอีแม่อายุแปดสิบห้าปี
hả
อ๋ออีแม่เมื่อลาด
là con dâu
อันนี้ห้องแม่ไม่เท่าเนาะ ไม่เท่า
con dâu đi chợ
ค่อยห้าสิบอีแม่แปดสิบห้า
Pet chi phả pet chi phả sắp là cầu chip đấyรู้đấy
อีแม่
có vàng bàn tay
อันสั้นอีแม่ก็ทันสงครามเวียดอะ
ờ bàn tay là một
หวานไต
một nghìn là ngân mặnหัวน้ำนี่
อ๋อเงินหนันเอามาให้เม็ด
เออเย็ดđi kèn một
เออ อันนี้ก็เงินหมันมาเฮ็ด
ของอีอีแล้วแม่น่ะเงินมันเงินอันไฟใหม่เฮือน
ไฟใหม่เฮือน โอ
ไฟใหม่เฮือนนั้นใหม่ที่กาถุงเงินไอ
้ โอ้
ไอ้มาไว้ขึ้นอันเออไก่ได้เหี้ยวขึ้นมามาดาวเนี่ยตกลง
เรือกลายเออ เงินหมันกลาย
ไฟไหม้เฮือน
แล้วใครใครมันนั่น
เป็นก็ต้องเอามาเฮ็ดซ้ำนี่
ใครมันเงินเงินหลายถือโฮมกันจุบจุงกันเด้อ
เจ้า เฮือนแม่นี่จักปีละนี่เฮือนแม่นี่จักปีละนี่
เนี่ย
เออเฮือนเนี่ยเฮือนใหม่เนี่ย
นั่นเออคงขายแล้ว
บ่ฮู้
จักปี
เงินนั่น
จักปี
เดี๋ยวไฟใหม่มัน
ไฟไหม้จักปีล่ะ
ไฟใหม่มันโว้ยอะไร
สามสิบปีได้บ่
จำห้อยเลยรู้เลยแต่เอ็มยังน้อยปะ
ตั้งแต่เอ็มยังน้อยเอ็มคนไหนก็บ่ฮู้
แต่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 เอ็ม
เอ็มแต่เพิ่นยังน้อยพู้น
อ่า
แต่เอ็มชิงแดแต่เอ็มชิงแดเอ็มนี่
เออ แอมอินอันแอมอินอัน
แต่เอ็มชิงแดเอ็มนี่ที่รอไฟเนี่ยฉะนั้นประจูนนะแล้วมันจุดจุดตั้งกันขึ้นนะน้ำลายไฟใหม่เห็นได้เอ็มนะ
โอ
เจ้า
เออนอน้ไปฝนอนพอปอปูเราว่าโอ้ยเอาอันเอาลูกมึงไอ้ไฟใหม่ลูกมึงดอกไปเห็น แต่งงว่าจะเอา
เจ้า
เออ
เงินหมันก็ต้องเอามาเฮ็ดจำนี่หมดเนาะมันกลายเป็นเงินเป็นเป็นคำเป็นเงิน
อืมเนี่ย เงิน เงินมันหารเงินมัน
อ๋อห้อง
พวกเขาเราพวกการคือพวกเขา
อ๋อ เจ้าเจ้า
นั้น
ห้ององค์ โอ้ เพิ่นแบ่งเป็นห้องเป็นห้อง เพิ่นแบ่งเป็นห้องเป็นห้อง โอ้ อยู่กันจักคนนี่
โอ้อยู่จักคนนี่เฮือนนี่ บ้านเป็นโล่งๆเนาะ
เย็นดีเนาะ
สิบคนจักคน
เย็นดีเนาะ
คนในบ้าน
เว้าความไตได้บ่เจ้า
อันนี้สิมีเจ็ดก้นรู้เลย
อ๋อเจ็ดคนอยู่ประมาณสิบเจ็ดคนตาย
ห้องครัว
อู้ไม้เก่าแก่เนาะแม่เนาะไม้นี่โดนเลยนี่
ไม่อะ
เออ
ตัดกระเล่าเลย
โอ้บ้านโดนเลยเด้
กระเล่าอะตัดกระเล่าภาษาภาษานี่
เบ้เบ้เบ้เขา
ไม่เตากระเล่าภาษาภาษาแท้แท้
ไม้เก่าแก่เนาะแม่เนาะ เสาโซนี่ไกลดูเนาะก็คือบ้านลือนะ
คือลือล่ะ คือบ้านลือล่ะ
เออเสาเพิ่นบ่ต้องบ่ต้องสอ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 ใส่ใส่อันบ่ต้องใส่ตะปูเลยเด้
เย้เจ้าเจ้าดอเจ้าเจ้าใช้เย็นนี่ถวยผูนี่ถวย
เจ้า
ใครใครใช้เย็นเจ้าใช้เย็นอ่ะมันเรียบเรียบไปเม็ดนั่นน่ะ
เออเนี่ย
เออ
บ้านเมาะหลังใหญ่
หลังใหญ่เนาะ อ่า
เพิ่นนอนซะนี่แหละคือคือคือเดี๋ยวดูเตาไฟเพิ่นเนาะไปครัวไฟเพิ่นเนาะครัวไม้มีอย่างกินแม่เพิ่นคนใส่ถ่ายรูปแล้วแปลงร่างเป็นคนเรียกมีไฟที่บ้านค่อย
มุงดินขอ มักสลี
หน้าหนาวก็หนาวบ่ตอนยามหนาวนี่หนาวบ่หนาวอยู่หลังเศร้ามีแต่คนไตของไทย
Các kiểu
เอองาม
sao khai rồi.
อันนี้หล่อเด้ซื้อหยังซื้อหยังลูกก็มีขนมมาคือบ่ได้ซื้อขนมบ่ได้คิดว่าสิมายามเด็กหน่อยเนาะ
เมื่อมันนั้นมาเราไอ้นี่เมื่อหลาดมาเราเด้ดูเมื่อหลาดมาเรา
เออ เว้าแล้วเว้าความได้บ่เว้าความได้บ่
เว้าความไตได้บ่คือเว้าความเวียดน้อยๆนี่
นี่เว้าเวียดหรือว่าไทย
Vào có biết hả?
บ่ไปโรงเรียนก็เว้าเวียดหมดเลยเด็กน้อยเดี๋ยวนี้เนาะมีแต่
เด็กน้อยสิเว้าไตบ่ได้เด้เนาะต่อไปเนาะ
ได้บ่เฮาเฮาเว้าเฮาเว้าเฮาเว้าไทยกับเราเด็กน้อยบ่
ว่าเด็กน้อยก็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 บนป้าไตเออ
บ่ไปโรงเรียนก็เว้าเวียดหมดแหละ
คนไตบนป้าไตเด้
ปากไทย
ก็คือลาวเฮานั่นแหละ
เออป้าไตโอ
มีก้นเนาะแต่เอามาแล้วสปองเกี่ยวสลาเราผู้ดอก
เออผู้ความไต
แน่
เอามาอีเราปองไตถอยเมื่อแอปซื้อเสาห้าหูถอยแต่ร้านน่ะจีเมื่อแอปบ่สาวปีเดียวถอยเด้เพราะความเกี่ยวมันจ่อยมิดผู้เม็ดกักเกี่ยวนะความมันเฮาปะเหาสะบ้างเนาะคือป้าสะเสาถอย
เราเออผู้ความไตเรา
เออ
ความไตเฮาน่ะ มีก้นตื่นเต็กตรดเอามาป้าความเกี่ยวราสะบูรอผู้ความไตเฮาดอกไอเดียกับอ้อเสามาสะบูความไตไหน
ความเกี่ยว คนคนเกี่ยวคนเวียดก็ดีเลยสนะ
บ่ฮู้ความไตอะ
บ่ฮู้ดอก
แอบความไตมาเลยความไตเลย
อันไหนไปหลานใจ
เฮา
เราก็ดี
บ่า
ต้องเว้าแน่
สนะป้าไตเฮา
เฮาต้องเว้า
ไปหลานใจบ่าน้อยนี่อีหนึ่งหันปงผู้หังดอก
เออคนไตหาป้าไตคนไตน่ะ
บ่ฮู้ความใจ
เออ
เมืองดังได้ทีวี
เฮา
เราก็ดีแล้วคนเวียดน่ะ
ลี่
นายเวียดหมด
ลี่หะแลผมคู่รอคู่หังดอก
คือกันคือกัน
ออกมาเด้อป้าความเกี่ยวเสาดาราถวยสระผู้น่ะเด้อ
เจ้า
กินน้ำดิ
บ่ว่าไปโรงเรียนแล้วก็เรียนภาษาเกี่ยวหมดเพื่อนหมู่
อีแต่ก็ป้าไตถวยสองว่าแอปซื้อสห้าหูถวย
แต่ว่าค่อยว่าฟังหูความอยู่ฟังหูความอยู่แต่บ่อยากเว้าดู
โอ้จุ๊บไปสอง้
โอ สองอัน
ฟ้า สองอันอะ
โอ้ คนหล่อ
ตึมกายบทตัวเจ้าก่อน
คนงามคนหล่อนี่มันกินสองอันเนาะโอ้แบ่งป้าอันแนะ
ปั่นปั่นปั่นนี่บาทเนี่ย
หน้าบ่คือไตไหนหน้าคือเวียดเบิดเนาะหน้าคือจีนคือเวียดพุ่นเด้เนาะ
ปั่น
เดี๋ยวว่าได้เดี๋ยว
คนส่วนใหญ่เขาก็
จ้ะ
ไตกับไตนี่ดองกันเนาะส่วนใหญ่นี่เนาะบ่บ่บ่ข้ามไปใดเนาะไตกับไต
ตอนนี้บ่มีบ่มีเอ็มเนี่ย
อ๋อบ่
เอ็มเอ็มตายเสียแปดเดือน
เออ
เอ็มกด
เอ็มไปตอนเปล่า
เอ็มเอ็มผู้บ่าว
เจ็ดแปดเดือนเด้แต่เอ็มตาแต่งเลย
อันนี้ลูกหรือหลาน
ลาน
เออใครก็ว่าแต่นะเจ้าเจ้าอายุเจ้าจักปีล่ะ
ลาน ลานน้อยสี่สิบลายสี่สิบลาย
เจ้านี่ งาม
แต่เจ้ามันฟ้าโมเน มีหมาหมอเด้อหมาหมอหลายเด้อเจเบียน่ะเจเบียเจไทยเด้
เออเฮ็ดเวียดคือกัน
เย็ดเย็ดมาเด้เถาบ้านโอ้มีเป้ามีเกยแม่เด้
คือกันเนาะ
นี่สี่สิบปลายงาม อันคนไตเฮางามที่สุดในลาวน่ะคนคนขมุขี้ให้ทางไทยกันคนยางก็คนยาง
นุ่งหายหาย
เอ้ย
หายหาย
ไม่ได้หรอกป่ะ
เอ๊ะยิ้มยิ้มยิ้มได้ไหมอ่ายิ้มยิ้มยิ้ม
ซัดมาละไป ซัดไปมาละ
ไกลดิไกลได้นะไกลนะไกลดิ
อ่าเดี๋ยวมันเกี่ยวไอ้มันซัดมาแล้วนั่น
เอ๊ะอ่ะให้เบิร์ ให้เบิร์ให้เบิร์นี่นะ
ซัดมาก็ไปแล้วป่ะ
ปังคอยหูจักมดคอยกันแบบ
พักฝังมันพักจุ่งมาเออ
เออผักปังผักหอมผักกาด
เออ
มามาอันมะเขือส้มเนาะ
เออ
อ่ะคนลาวห้องมักแล่นเฮาห้องมะเขือส้มเนาะ
มักเล่นมักเล่น
เออ
มักเล่นคนลาวอันคนลาวเอิ้นมัก
เออ
อ่า
เล่นเนาะเออนี่น่ะต้องได้ควันตรงนี้เอาไหมเอาไหมเอาไหมเอาต้องมีควันนี่ เอาอีกรอบนึงอีกเชื่อนึง
มาจุบมาเลย
แต่อันเอ้ยเอ้ยเฮ็ดบ่ได้นะเอ้ยบ่สุเอาซุปอีกเชื่อนึงนะเอาควันออกสักคักเด้อเอา
จุบ จุบจุบจะไป
เออคนเฮ็ด
ควันออกคักๆเออแดบเรียนหนังสือเก่งๆเด้อเรียนหนังสือคักๆเด้อ
คนเฮ็ด
หมากอันนี้เอิ้นหมากหยังพ่อ
เออ
เอิ้นหมากหยัง
มากยัง
เอีย
เออ
เอมันเงี้ยว
หมักแงว
มักเงี้ยวเออมักเงี้ยว
เอิ้นหมักแงวเนาะ
ตั้มเจียวระบายเที่ยว
แล้วก็ มีหมักง่วย
บาเที่ยวเอ้ฝแต่เคยมันเงี้ยวอีนะ
หมักง่วยหมักเงี้ยวหมัก
หมักแงวเนาะ
เออมันเงี้ยวมากระป๋าก็มีเลย
นัด หมักเขียบ
กระป๋าก็มีเลย
อ่ะเร็ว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 ควันมาแล้วเร็วเร็วเร็วพ่นพ่นพ่น
มัก ว้า
เย่เย่
เอ้ย
เดี๋ยวกักกักเออเดี๋ยวมันอันนี้ดีมันดีกว่าสูบซองเลย
เออ
เออคนอุดอีคนเฮ็ด
เนาะ อันนี้ไม่ดีเอาคัดซ้ำนั่นใส่น้ำ
เออเอออีคนเฮ็ดอีน่ะ
อืม
คนเฮ็ด
ค่อยอยากได้ไปสักอันหนึงไปบ้านเนี่ยอันละสามสามสิบสามสิบ
คนคนลาวก็กินได้คนเฮ็ดเนาะ
แม่นคนลาวพงศลี
เออ คนลาวกินได้
คนหัวพันมีหมด
เออมีมันอ่ะ
คือเฮา
คนเฮ็ด
คนทางอันทางลาวใต้คนก็กินทางสารวันจักโมงละกัน.